Howdy สวัสดีครับ ผมโปรกิ๊กโปโตขยบไปทั่วจากแก๊งคาวบอยไทยใครก็ได้ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องการใช้เชือกบ่วงบาศหรือ roping ครับ โดยลักษณะของตัวเชือกนะครับ เชือก roping เนี่ยคือเขาจะบิดเป็นเกลียวอยู่แล้ว เราไม่สามารถที่จะไปหักหรือไปบิดเกลียวทิ้งได้ ยาวของเชือกโดยประมาณ เก้า เมตรครับ standard จะอยู่ที่ เก้า เมตร เราจะไปกันทีละ step นะครับ เริ่มจากท่ายืนก่อนครับ ยืนให้ทะมัดทะแมงก้าวขาไปด้านหน้าเล็กน้อยนะครับสอง จับเชือกเชือกเป็นห่วงอยู่แล้ว จับเชือกให้เป็นวงทำให้เป็น loop ใหญ่นิดนึง การจับยาวจากข้อต่อมาประมาณหนึ่งข้อศอก หรือยาวกว่านั้นก็ได้ตามถนัดนะครับ เชือกในมือเราจะเรียงไว้ประมาณนี้ นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ วิธีการหมุนข้อมือ วิธีการเหวี่ยงเราจะเหวี่ยงในลักษณะนี้ บิด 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 เพื่อนท่านใดที่มีเชือกอยู่ที่บ้านก็ สามารถเอามาเล่นได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำไปพร้อมๆกัน เริ่มจากการทำวงสวิงก่อน หมุน หมุน ดูข้อมือสังเกตที่ข้อมือเห็นไหม บิด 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 พอได้แล้ว เราจะหัดโยน โยนให้เป็นเส้นตรงไปก่อน ปึ๊บ ครับ ดึงกลับพร้อมกับการเริ่มเก็บลูปเชือก เชือกเป็นเกลียวอยู่แล้วใช่ไหม เราจับไว้ที่ปลายเชือก แบบนี้ แล้วก็หักเชือกมา หมุนตามเกลียวเลยครับ เรียงไว้บนมือ เรียงไว้บนมือ แล้วก็เราจะไม่บิดฝืนเกลียวเชือกนะครับ ไม่งั้นเชือกจะเกิดหักแล้วก็พังไป ลองโยนเป็นเส้นตรงอีกครั้งนะครับ ฟ้า เริ่มฝึกจนชำนาญแล้วทีนี้เราก็เริ่มหา target หรือหาเป้าหมายที่จะคล้อง เบื้องต้นถ้าเรายังคล้องไม่ได้ ก็โยนให้มันไปแตะเป้าหมายก่อนก็ได้นะครับ ดู เงี้ยว เงี้ยวยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆครับว่าถ้าคล้องไม่ได้จะเป็นอย่างนี้ เป็นลักษณะที่ดีแล้วเหวี่ยงมีความมั่นใจที่เป้าหมายแล้วโยนครับ ปึ๊ก สำหรับคลิปสาระความรู้เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไป อย่าลืมนะครับ เรามีนัดกันที่งานเขาใหญ่โรเดีโอ สองพันยี่สิบหก นะครับ เดี๋ยวเรามาพบมาเจอกันได้ในวันนั้นนะครับสำหรับวันนี้ผมโปรกิ๊กโปโตประโยคไปทั่วลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ